กล้อง
ครับป๋า
ป๋ามีอะไรให้เองทำนิดหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว
ป๋าคิดเรื่องชั่วๆอะไรอีกเนี่ย
ป๋าจะให้เองพาคุณแจ็คอะไปเช็คพระให้เจ้าสัวท่านหนึ่งก่อน
แล้วป๋าไม่ไปเองอะ
ป๋าจะไปขึ้นสวรรค์
แล้วเฮียเขาจะไปเหรอ
เองก็ทำยังไงก็ได้ให้คุณแจ็คเข้าไปป๋ารับเงินเข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวผมจะลองดู
เออ
จ้าบ่ายเรามีนัดดูพระที่ไหนนะ
อ่านครเฮีย
นครศรีธรรมราชเลยเหรอ
เปล่าเฮียนครนายกใกล้ๆนี่เอง
อ๋อโอเค
เฮียช่วยเช็คพระให้ผมหน่อยดิ
มาดูดิ
กองพันลำปางเนื้อทองคำสามเหรียญ
ของใครอ่ะ
ของเจ้าสัวครับ
แล้วเขาจะขายไหม
เขาไม่ได้ขายครับเฮียเขาให้เช็คให้เฉยๆ
โอ้ไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปมีปัญหาคนอื่นถ้าพระไม่แท้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ถือว่าผมขอเถอะเฮีย
เอาความจริงมา
ก็คือป๋าไปรับเงินเข้ามา ถ้าเฮียไม่ไปเดี๋ยวผมไปเองก็ได้
เออเดี๋ยวเฮียไปด้วยก็ได้ไปจ้า เออ
ครับเฮีย ย่าผมไปด้วย
เนมไม่ต้องเนมวู่วามเกินไปเดี๋ยวเฮียไปลุยใจ เฮีย เฟรมจะไปด้วยเหรอ
เปล่าครับผมขออนุญาตกลับก่อนนะ
เออเออ ไป
แล้วมันจะแท้เหรอเฮีย
นั่นน่ะดิใครจะมีกองพันลำปางทองคำถึงสามเหรียญวะ ป๋านี่ชอบหาแต่เรื่องให้เลย ถ้าไม่แท้จะทำไงดีวะ
ไหนๆก็ไหนๆเลยเฮีย
ลุย
เฮียเดี๋ยวผมต้องค้นเจ้าของบ้านด้วยไหม
เฮ้ยจ่าใจเย็นอย่าวู่วามเดี๋ยวเฮียจัดการเองไป
แจ็ค กองพันลำปางของพงสามองค์เป็นไงบ้าง
เฮียครับ
เก๊เหรอ
แท้ครับแท้ทุกองค์เลยครับ งั้นขออนุญาตกลับก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับเฮีย
ใบเฟิร์น ป๋าเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะสู้ๆนะ ป๋าคงกลับไปหาหนูอีกไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่ดีกว่าเพราะว่าป๋ามีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ เออเออแค่นี้แล้วสัญญาไม่ดี
พี่เอ๋สวัสดีครับพี่
คุณแจ็ค
พี่เอ๋ทำแบบนั้นกับผมทำไมอ่ะ หลอกให้ผมไปเช็คพระให้คนอื่นโชคดีนะที่พระเขาแท้อะ
เออ
ถ้าพระไม่แท้ใครจะรับผิดชอบพี่
เออหรือว่าคุณแจ็คเจ้าส่วนแบ่ง
พี่ผมไม่เคยรับส่วนแบ่งอะไรพวกนั้นหรอกผมไม่เอาหรอกไม่เคยเก็บตังค์ใครค่าดูผ้า
เออ อ้าว ว่าไงใบเฟิร์นอ่าคุยคุยต่อเลยคุยต่อเลย ว่าไงนะ